ครับพาไปดูความสามัคคีความพร้อมเพรียงของชาวจังหวัดลพบุรีนะครับในการร่วมกันซ้อมรำบวงสรวงสมเด็จพระนารายณ์มหาราชก่อนที่จะมีการรำจริงในวันอาทิตย์นี้ครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับชาวจังหวัดลพบุรีพร้อมใจกันซ้อมรำเพื่อให้เกิดความพร้อมเพรียงนะครับในพิธีรำบวงสรวงสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้ครับซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระนารายณ์มหาราชพระมหากษัตริย์ลำดับที่ ยี่สิบเจ็ด แห่งกรุงศรีอยุธยาพระองค์โปรดให้สร้างพระนารายณ์ราชนิเวศณเมืองลพบุรีเพื่อใช้เป็นที่ประทับออกว่าราชการและออกรับแขกเมืองงานวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระนารายณ์มหาราชปีนี้มีผู้รำบวงสรวงจาก สิบเอ็ด อำเภอรวมทั้งสิ้น ห้าพันแปดสิบห้า คนครับ